มาติดตามกันกับเรื่องความสุขรอยยิ้มนะ <laughs> นะครับเพราะว่าที่จังหวัดนราธิวาสครับก็เปิดศูนย์ปันสุขชุมชนพร้อมบันทึกข้อตกลงรวมกันภายใต้โครงการจัดตั้งศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ
อื ม ค่ะ
ฟื้นฟูสมรรถภาพในชุมชนให้ความรู้เรื่องกฎหมายทั่วไปและกฎหมายอิสลามครับ นายมาอามัดฮามิรองนายกอบจนราธิวาสเปิดศูนย์ปันสุขชุมชนอบจนราธิวาสครับเตศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองกำปงบารูอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดนราธิวาสเพื่อเป็นที่พึ่งของกลุ่มเปราะบางนะครับในการที่จะให้เขาเนี่ยสามารถเข้าถึงกายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการในการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายและก็จิตใจของผู้ป่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวและก็ยังช่วยลดภาวะแทรกซ้อนและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นด้วยศูนย์ปันสุขชุมชนนะเขามีอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการให้ยืมเนี่ยห้ารายการในการมีอะไรมั่งอย่างแรกเลยมีเตียงผู้ป่วยซ้ำไก่นะครับมีเบาะลมไฟฟ้ามีวิวแชร์มีไม้ค้ำยันและก็ไม้เท้าเซค่าครอบคลุมทุกสิทธิ์สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้เพเลยนะครับโอกาสนี้ได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างอบจนราธิวาสกับโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ภายใต้โครงการจัดตั้งศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการฟื้นฟูสมรรถภาพในชุมชนเทบาลประจำหน่วยบริการเพื่อที่จะให้ครอบคลุมตัวถึงและก็เท่าเทียมในทุกๆพื้นที่นะครับมีการสาธิตการใช้อุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการและก็ที่สำคัญเลยการใช้สมุนไพรพอกเขาบรรเทาอาการบาดเจ็บหรืออาการเจ็บปวดนั่นเองครับคณะเทตัวแทนศูนย์และก็ผู้ดูแลผู้ป่วยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าโครงการนี้นี่มันช่วยเหลือและก็ลดขั้นตอนการดูแลผู้ป่วยให้กับโบเข้านี่เป็นอย่างมากเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม